Penn Long Beach 66 Penn Long Beach 66 ขนาดความกว้าง 4O แต่หน้าแคบ จุเอ็นประมาณ 2O หมุนลื่น หมุนลื่น มีคลิกเสียง Free spool Free spool ลื่นๆ มีเบรก เบรกนี่ test แล้ว แน่นใช้ได้ ตัวนี้แกะมาโดยเฉพาะเลย แกะล้างเรียบร้อย หมุนลื่นปื๊ดเลย เบรกดีมาก เบรกดีมากเลย หมุนขวานะ หมุนขวานะ Penn Long Beach 66 ขนาดเก็บเอ็น 2O แต่ความกว้างนี่เท่ากับ 4O เป็น 4O หน้าแคบอะหมุนขวานะครับ